สวัสดีครับแฟนๆ motorsport และโมโตจีพีทุกท่าน วันนี้เรามาดูข่าวสารในวงการโมโตจีพีด้วยกัน กับเรื่องราวของกุนซือทีม Ducati ว่าเขามีความคิดเห็นอย่างไรถึงได้เรียก marcmarquez เข้ามาร่วมทีม Ducati โรงงาน จีจี้ดานินยากล่าวว่ามาเกสและ bagnaia คือแชมป์โลกโมโตจีพีที่ยอดเยี่ยม พวกเขาจะสามารถช่วยกันสร้างสรรค์ทีม Ducati ให้แข็งแกร่งที่สุดเท่าที่เคยมีมา แล้วเรียก marcmarquez มันเป็นการตัดสินใจที่ซับซ้อนทั้งจากมุมมองของเรา แต่ตอนนี้เราเชื่อมั่นแล้วว่าเรามีทีมที่ดีที่สุด ในประวัติศาสตร์ของ Ducati เขากล่าวต่อไปว่าการได้มาเกสมาร่วมทีมสามารถสร้างความแตกต่างให้กับ Ducati ได้ รถ motorcycle ของเราก้าวไปถึงระดับที่น่าเหลือเชื่อ ดังนั้นการมีนักแข่งสองคนอย่างมาเกสและ bagnaia ในทีมโรงงานจึงเพิ่มโอกาสในการคว้าแชมป์โลก ซึ่งเป็นเป้าหมายของเรา อะไรๆที่เกิดขึ้นได้ในการแข่งขัน ดังนั้นการมีนักแข่งสองคนที่สามารถต่อสู้เพื่อตำแหน่งแชมป์ได้นั้นเป็นอะไรที่วิเศษ จีจี้ตั้งข้อสังเกตว่า Ducati พยายามจนถึงที่สุดเพื่อสร้างสถานการณ์ที่สามารถทำให้มาตินและมาเกสได้มีส่วนร่วมในความสำเร็จของ Ducati มีคำถามว่า Ducati กังวลไหมในการพัฒนารถจากการแข่งของนักบิด สองคนอย่างมาเกสและ bagnaia จากมุมมองของการพัฒนารถของเราผมไม่กังวลจีจี้กล่าว เรามีปรัชญาของเรา เราไม่ได้มุ่งเน้นไปที่นักบิดคนใดคนหนึ่ง แต่เราคำนึงถึงนักบิดทั้งสองคนในการพัฒนารถของเรา ดังนั้นทั้งมาเกสและ bagnaia จะช่วยเหลือเราในการพัฒนารถ ในทางกลับกันผมกังวลเกี่ยวกับการจัดการด้านบรรยากาศและความสามัคคีในทีมมากกว่า บรรยากาศที่เรามีในทีม Ducati ในปัจจุบันนั้นยอดเยี่ยม และเป้าหมายคือการมีต่อไปในอนาคต bagnaia ได้แสดงให้เห็นถึงสิ่งที่เขาสามารถทำได้ เขากำลังทำสิ่งที่มหัศจรรย์ เขาเป็นเรือธงของเรา เราเซ็นสัญญาต่ออายุกับเขาก่อนที่จะเริ่มแข่งขันชิงแชมป์ และมาเกสก็เช่นเดียวกัน พวกเขาจะช่วยกันสร้างสรรค์ทีมของเราให้แข็งแกร่งที่สุดเท่าที่เคยมีมา และพวกเราจะไม่หยุดพัฒนาต่อไป ไม่ว่าตอนนี้เราจะประสบความสำเร็จแล้วก็ตาม เพราะถ้าเราประมาทคู่แข่งก็จะเข้ามาใกล้เราและแซงเราได้ในอนาคตด้วยเช่นกัน และเราก็คงปฏิเสธไม่ได้ว่าการที่ Ducati เลือก marcmarquez นั้นก็เกี่ยวกับเรื่องของมูลค่าการตลาดของเขาด้วย เพราะในการแข่งขัน MotoGP นั้น อย่างที่ทุกคนก็ทราบกันดีว่าต้องใช้ทุนมหาศาล แม้แต่มูลค่าของรถแต่ละคันก็มีมูลค่าสูงมาก ดังนั้นจากเหตุผลทั้งหมดที่กล่าวมา จึงเป็นตัวชี้บ่ง และการตัดสินใจของ Ducati ในครั้งนี้ เรามาดูกันว่าในปี 2025 ทีม Ducati โรงงานจะแข็งแกร่งเหมือนดังที่จิจี้เรนเดอร์ได้กล่าวไว้หรือไม่ หรือจะเป็นสถานการณ์เหมือนเสือสองตัวอยู่ถ้ำเดียวกัน เช่นดังกับรอสซี่กับโรเลนโซ ที่อยู่ยามาฮ่าหรือไม่ ส่วนในปีนี้พวกเขาก็ต้องทำหน้าที่ของเขาต่อไป มาตินก็ต้องพยายามทำหน้าที่ทวนให้อย่างดีเยี่ยม เขาไม่ยอมแพ้ bagnaia แน่นอน เขาต้องทำหน้าที่ดีที่สุด และพยายามเอาแชมป์โลก เพื่อเป็นการทิ้งทวนก่อนที่จะไปอาปิเลียอย่างแน่นอน กับโฮเก้มาติน ส่วน marcmarquez ก็ขอฝากความประทับใจไว้กับเกสนี่ก่อนจะจากลากันไปในฤดูกาลนี้เพื่อเข้าสู่ทีมโรงงาน ducati ในปี 2025 ที่จะมาถึง